พี่มองสมเด็จท่านผิดไปแล้วละจ้ะ ท่านน่ะทรงมีเมตตากับทุกคนยิ่งนัก โดยเฉพาะกับพี่
ฉันนี่ช่างเป็นกบในกะลาซะจริงๆ
ทนเจ็บหน่อยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันน่ะสมควรโดนมากกว่านี้ ที่หนีแม่โชติไปโดยไม่ได้ล่ำลา แต่ฉันก็เก็บสิ่งนี้ไว้ระลึกถึงแม่โชติอยู่เสมอนะ
ดูสิ กลีบมันแห้ง หมดหอมหมดละ ฉันเอาไปทิ้งให้นะจ๊ะ
อย่าจะ ขอฉันเก็บมันไว้ใกล้ตัวตลอดเวลา ถ้าแม่โชติอนุญาต